สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ทำไมมืดมืดเดี๋ยวปรับแสงก่อน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> วันนี้อยู่อยู่ในห้องนอนอุ้ยหมุนอีกแล้ว หมุนอีกแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อยู่ในห้องนอนค่ะ นอนละคันยุบยิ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 บ นี่เพิ่งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนนะแต่เป็นคันยุบยิบยิบยิบ ไม่รู้ว่ามีไรฝุ่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย อืม กูจักรพันธ์ ยังไม่นอนเลย ยังไม่นอนเลยค่ะ อืมอันนี้ก็ไม่มีข่าวอะไรนะ ข่าวไม่มีอะไรเลยข่าวมีแค่แบบนายกไปเที่ยวโอ๊ย ทำไมมันหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมา หมุนไปหมุนมาไม่ได้เปิดไฟมันเลยมืดมืด อันนี้เพจอะไรอ่ะเพจอะไรอ่ะ เพจนี้เพจอะไรใครรู้บ้าง เพจอะไรอ่ะ ที่กำลังดูอยู่นี้เพจอะไร ใครรู้บ้าง เพจที่กำลังดูแม่อยู่เนี่ยเพจอะไร นอนอยู่ <laughs> นอนอยู่ดูเด็ดูเตียงอะ ทำไมมันหมุนไปหมุนมาวะ เพจข่าวโหดเหรอ อันนี้เพจข่าวโหดเหรอ นี่เพจข่าวโหดเหรอ ที่ฉันไลฟ์อยู่นี่เพจข่าวโหดนะไม่ใช่ลีน่าจังทอล์กโชว์เหรอ เพจข่าวโหดเหรอเอางง ไม่ใช่ลีน่าจังทอล์กโชว์เหรอ เอางอเอางั้นเดี๋ยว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 แสดงว่าไลฟ์สดผิดที่แล้วสิ อ๋อ ช่างประปาเขาจะมาทำประปาลูกชายโทรมานัดบ่ายโมง แล้วมันก็เปลี่ยนเป็นบ่ายสองเราก็เลยต้องรีบกลับมาเพราะเดี๋ยวช่างเข้ามาแล้วก็จะมาทำประปาไม่มีคนทำไง แล้วก็จะเอาเสื้อผ้าเนี่ยไป ให้กับมูลนิธิทีวีพูเขาจะไปขายในงาน กรมราชทัณฑ์เขาจัดงาน เนี่ยสิบถุง เสื้อผ้าแม่ทั้งนั้นเลยนะดีๆทั้งนั้นเลยผ้าไหมก็มี เนี่ยให้เขาไปขายในงานเดี๋ยวเขามาเดี๋ยวเขามาเอาเดี๋ยวคนขับรถก็มาเอาเนี่ยดีๆเลยเนี่ยสิบถุง เนี่ยกองอยู่เนี่ยประมาณ ประมาณสามร้อยตัว เอาให้มูลนิธิทีวีพู เจ๊ติ๋มเขาจด มูลนิธิ แล้วเราก็ เอาให้เขา เขาจะได้ไปเตรียมงานเพราะว่าเขาจะจัดงานวันที่ ที่ห้าบ้างห้ากรกฎาคมถึงยี่สิบ อันนี้อันนี้ซื้อมาจากสะพานควายเนี่ย ข้าวโพดข้าวเหนียวมา ไปกิน ไปกินก๋วยจั๊บเขาหยุด เลยไม่ได้กิน ไปกินก๋วยเตี๋ยวเงินแพงใช่ไหม โคตรแพง ชามละเจ็ดสิบนิดเดียวไม่อิ่ม หมดหรือยังลูก ถุงอันนี้นี่ไงชั้นลอยนี่มีไงลูกรักในกล่องไง ในกล่องเนี่ยเอาเลยแกะเลยลูกห่อเล็กๆอ่ะ หิวน้ำมากเลยอ่ะ ก๋วยเตี๋ยวชามมาเจ็ดสิบ มีเส้นนิดเดียว กินไม่อิ่มขนาดกินสองชามนะ สั่งข้าวมาถ้วยหนึ่ง กลับมาบ้านมากินข้าวเหนียวต่อ งาปลาแห้งแล้วข้าวโพดข้าวโพด ยี่สิบยี่สิบ ซื้อมะนาวมายี่สิบ หิวน้ำ แม่ไม่ค่อยมีแรงวันนี้ ร่างกายอ่อนเพลีย เดินไม่ไหวเลยไม่มีแรง สมรังสีแฉฮุนเซนโจมตีไทยเพราะกลัวอำนาจสั่นคลอนไม่ใช่รักชาติชี้ไทยรื้อกระบวนการไซเบอร์ชายแดนทำรายได้กัมพูชาเกือบครึ่งประเทศ ไอ้หุ่นเหรอ มันทำได้ทุกอย่างไอ้หุ่นน่ะมันเหี้ย มันฆ่าเขมรแดงตายทีสามล้านคนเนี่ย มันเหี้ยอันนี้เหี้ยโดยสันดานเลยแหละ ไอ้เหี้ยนี่นะคะคุณผู้ชมเป็น พม่า เสพยาเสพติดแล้วก็ขึ้นมาชั้นสี่อันนี้บ้านแม่ลีน่าแล้วข้างบ้านเนี่ยมันมาขโมยบันไดไอ้เหี้ยนี่ค่ะ ตำรวจตำรวจสนพญาไทมาจับเลยตำรวจสนพญาไทนี่ จับมันเอาไปติดคุก ลักทรัพย์ติดคุกสามปี นี่นี่หน้าตาแบบนี้เลยค่ะเป็นพม่าค่ะคุณผู้ชมนี่ มันขโมยจากชั้นสี่แล้วเมื่อยกเดินผ่านลงมาชั้นสาม นี่เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะเดินลงบันไดปูนตรงนี้จะมีคนเสพยาเสพติดเยอะแยะตรงนี้ เอามันไปติดคุกค่ะไอ้พม่าขี้ขโมยไอ้เหี้ยไอ้สัตว์มาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่มันยังมาขโมยของอีกไอ้สัตว์ ตำรวจสนพญาไทมาจับมันเอาไปเข้าคุกผบตรผบตรเนี่ย กับนายกอุ้งอิงดูเนี่ยมึงปล่อยให้พวกพม่าเข้ามาอยู่ในประเทศไทยยี่สิบล้านคนแล้วเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนให้คนไทยเนี่ยมันมาขโมยแล้วก็เสพยา ตรงประตูน้ำตรงอินทราสแควร์นี่เลย เอามันไปเข้าคุกค่ะ สะเทือนโซเชียลฮุนเซนเผลอมือลั่นโพสต์รูปดาราสาวเอวีชื่อดังเลริวแบ็กชาวเน็ตแซวกันยกใหญ่
ไม่ทราบชื่อผู้โทร